สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับพ่อจ๋าย่าจ๋าลูกจ๋านะครับ ภาพที่อบอุ่นมากๆดูสายตา ย่ามองหลานแล้วแบบอื้อหือนะครับน่าปลื้มใจจริงๆ แล้วก็น้องอาอายมองหน้าพ่อนกนะครับ สายตาลูกจ๋าที่มองพ่อจ๋าเนี่ยสื่อถึงความรักมากๆอย่ามองลูกลูกมองพ่อจ๋าโอ้โหเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า ชาติก่อนเนี่ยเขาทำบุญมาดีเนาะได้มา ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับ ชาตินี้ก็เลยต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็รักกัน นะ เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจ ดูแล้วเราก็ยินดีกับ ความรักของครอบครัวเสียงวิหกนะครับ น่ารักมากๆเลยเราชื่นชมในผลงานของหมอลำเสียงวิหกเนาะแล้วเราก็ชื่นชมในความ ที่ครอบครัวเขาเป็นน้ำหนึ่ง แล้วก็เป็นหัวใจอันเดียวกันนะครับน้ำหนึ่งหัวใจเดียวกันประมาณนี้ สิ่งที่พ่อให้กับลูกได้คือการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับพาลูกไปในที่ที่มีแต่ ศีลธรรมธรรมะ ที่จะลงใจนะครับจะลงจิตใจจะลงหัวใจ เขาสร้างตรงนี้ให้กับลูกปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้กับน้องอาอายได้เจริญเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับ ยานุ บอสนกนะครับ ต่อให้เขาจะเจอมรสุมเจออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างใดเขาก็ ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยความดีของเขาได้เพราะว่าเขามีความดีมีศีลธรรมแล้วก็มีธรรมะจรรโลงและยึดเหนี่ยวในหัวใจ เขาสอนลูกให้เป็นเด็กที่ดีแล้วก็น้องอาอายเนี่ยก็เติบโตไปบนเส้นทางที่ดีได้เพราะมีพ่อที่ดีแล้วก็ย่าที่ดีแบบนี้นะครับยังไงเราก็ขอภาวนาให้นกพงศกรและครอบครัวเสียงวิหกเนี่ยมีแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆนะครับรวมถึงแฟนคลับทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจในหมอลำเสียงวิหกด้วยนะ นะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมเนี่ยเขาก็เห็นภาพเหล่านี้ก็สาธุไปตามๆกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระด้วยวันพระใหญ่นะครับยังไงใครที่เข้าวัดฟังธรรมวันนี้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะและที่สำคัญนะครับ อยู่ที่จิตใจของคนด้วยเนาะจิตใจคนถ้าคิดดีทำดีพูดดีเราก็ไม่ได้ไปวัดไม่ได้เข้าวัดฟังธรรมก็นั่งสมาธิอยู่บ้านก็ได้นะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ